เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้นาฏยศัพท์และภาษาท่ากันเลยค่ะ นาฏยศัพท์หมายถึง ศัพท์ที่ใช้เรียกชื่อกริยาท่าทางในการฝึกหัดการแสดงนาฏศิลป์ไทย เช่น จีบ ตั้งวง ประเท้า ยกเท้า กระทุ้งเท้า เป็นต้น การฝึกปฏิบัตินาฏยศัพท์เป็นประจำ จะทำให้ผู้รำนำไปเป็นพื้นฐานในการรำได้อย่างถูกต้องและสวยงามมากยิ่งขึ้น นาฏยศัพท์ท่าที่หนึ่งนะคะ คือท่าประเท้า นักเรียนจะต้องใช้จมูกเท้านะคะ จมูกเท้าคือบริเวณส่วนที่ใกล้ๆกับนิ้วโป้งเท้าของเรานะคะ ใช้จมูกเท้านะคะ แตะที่พื้นเบาๆนะคะ กิริยาต่อเนื่องท่าที่สองจะเป็นในลักษณะของท่ายกเท้านะคะ ท่าที่หนึ่งคือเราประเท้านะคะ ท่าที่สองก็ให้นักเรียนยกเท้าขึ้นนะคะ โดยการย่อตัวลงนะคะ ทรงตัวให้อยู่นะคะ ต่อไปท่าที่สามนะคะ ท่ากระดกเท้า โดยการที่เราทรงตัวนะคะ ส่งขาไปด้านหลังนะคะ หักข้อเท้าลงที่พื้น ทรงตัวให้อยู่นะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ในเรื่องของภาษาท่ากันนะคะ เด็กๆ ภาษาท่าเป็นการนำท่าทางต่างๆนะคะ และสีหน้าที่มีอยู่ตามธรรมชาติมาใช้สื่อสารแทนนะคะ แทนอะไรบ้าง เช่น แทนคำพูด แทนกิริยาอาการ แทนอารมณ์ความรู้สึกค่ะ นำสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ มาปฏิบัติเป็นท่าทางนาฏศิลป์ไทยที่มีความหมาย แทนคำพูดเพื่อสอดคล้องกับจังหวะเพลงและการขับร้อง การฝึกปฏิบัติภาษาท่าจะต้องฝึกให้ถูกต้องตามแบบแผนนะคะ เพื่อสื่อความหมายได้โดยตรง ซึ่งจะทำให้ผู้ชมเข้าใจความหมายที่ผู้แสดงต้องการจะสื่อความหมายมากขึ้น ภาษาท่าแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ประเภทนะคะ หนึ่ง ภาษาท่าแทนคำพูด สอง ภาษาท่าแทนอารมณ์ความรู้สึก สาม ภาษาท่าเลียนแบบท่าทางของสัตว์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละประเภทมีตัวอย่างปฏิบัติอย่างไรบ้าง ภาษาท่าแทนคำพูดนะคะ ท่าฉันจะต้องใช้มือซ้ายเท่านั้นนะคะ จีบเข้าหาตัวเองระหว่างอก มือขวาเท้าสะเอวนะคะ นิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้จรดกันนะคะ จรดที่ข้อแรกของนิ้วชี้ สามนิ้วที่เหลือกรีดตึงออกไปนะคะ หักข้อมือให้สวยงาม นี่คือลักษณะในท่าฉันนะคะ ต่อไปท่าเธอ ใช้นิ้วชี้นะคะ ชี้ยื่นไปที่บุคคลที่เราจะกล่าวถึง มืออีกข้างเท้าสะเอวนะคะ ลักษณะของท่าเธอ ต่อไปท่าท่านค่ะ ให้นักเรียนไว้มือส่งมือไปด้านหน้านะคะ นิ้วทั้งสี่กรีดตึงเรียงชิดติดกัน นิ้วหัวแม่มือเก็บให้เรียบร้อยสวยงาม มืออีกข้างเท้าสะเอวค่ะ ต่อมานะคะ ภาษาท่าแทนอารมณ์ความรู้สึกค่ะ ยกตัวอย่างท่ารักค่ะ ใช้มือทั้งสองข้างประสานทาบไขว้ไว้ที่ฐานไหล่ค่ะ นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกันสวยงามเลย ทรงตัวให้นิ่งนะคะ นี่คือตัวอย่างของท่ารักค่ะ ต่อมานะคะ ภาษาท่าเลียนแบบท่าทางของสัตว์ค่ะ ยกตัวอย่างในท่านกค่ะ มือทั้งสองข้างนะคะ เลียนแบบท่าทางกิริยาของนกเลยก็คือ ให้แขนของเราทั้งสองข้างเป็นปีกนกนะคะ นิ้วทั้งห้าเรียงชิดให้สวยงาม กดข้อมือหักข้อมือเล็กน้อยนะคะ นี่คือลักษณะของท่านกค่ะ อีกหนึ่งท่านะคะ ท่าทางเลียนแบบของสัตว์ก็คือท่าปลาค่ะ โดยใช้มือทั้งสองข้างนะคะ มือข้างหนึ่งไว้ด้านหน้าอีกข้างไว้ด้านหลังนะคะ นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกันกรีดตึงให้สวยงามหักข้อมือเล็กน้อยนะคะ นิ้วหัวแม่มือเก็บให้เรียบร้อย โดยเราก็จะทำท่าเคลื่อนที่ไปด้วยนะคะ เป็นเจ้าปลาว่ายน้ำนะคะ เราก็จบไปเรียบร้อยนะคะสำหรับนาฏยศัพท์และภาษาท่าเบื้องต้นของเรานะคะ ทีนี้คุณครูจะขอทบทวนความรู้นะคะว่าภาษาท่ามีทั้งหมดกี่ประเภทนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก เอ๊ะ ใครจะตอบได้บ้างเอ่ย เก่งมากค่ะทุกคน ภาษาท่ามีทั้งหมด สาม ประเภทนะคะ หนึ่ง ภาษาท่าแทนคำพูดค่ะ สอง ภาษาท่าแทนกิริยาอารมณ์ความรู้สึก และ สาม ภาษาท่าแทนท่าทางของสัตว์นั่นเองนะคะ และมีใครจำชื่อท่ารูปที่หนึ่งและรูปที่สองได้ไหมคะเด็กๆ รูปที่หนึ่งคือท่านาฏยศัพท์ท่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ รูปที่หนึ่งคือการปฏิบัตินาฏยศัพท์ท่าฉัน และรูปที่สองล่ะคะ คือภาษาท่าชื่อท่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ รูปที่สองคือภาษาท่าท่ารักค่ะ สำหรับบทเรียนออนไลน์ของเราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ และเดี๋ยวคุณครูก็จะมีการบ้านให้นักเรียนได้ทำนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย